สองศูนย์หกศูนย์ Mothership Talk Stage ก่อนวันสิ้นโลก Talk Stage ที่ทุกคำทำนายมาบรรจบกัน
วันที่โลกเรามีมากี่รอบแล้วไม่รู้เลยอ่ะอย่างสงครามโลกครั้งที่สามโอเคชัดเลยคุกคามนอกโลกชัดเลย
มันจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมหาศาลในแต่ละครั้งของเสียงแตรครบเสียงแตรครั้งสุดท้ายคือพระบุตรจะเสด็จมาพิพากษาอันเนี้ย
การตีความสุริยสูตรว่าไอ้ดวงอาทิตย์ค่อยๆเพิ่มเป็นเจ็ดดวงเนี่ยมันตรงกับพอดาวฤกษ์มันใกล้จะหมดอายุเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อันเนี้ยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้โลกแตกได้จริงๆ
ทุกเหตุการณ์
จริงๆอ่ะมันมีสิ่งอื่นที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นอีกนะ
โอ้อียิปต์มายันชาวไวกิ้ง
ถ้าใช้คำโบราณคือมันถึงการชิบหายในรอบนี้แหละ
จะนำไปสู่
พระพุทธเจ้าก็จะบอกว่าแบบเอ้ยมันมันไม่ได้ดับจริงนะ
มันก็คือวัฏจักรที่จะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
มันมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเหมือนกันที่พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้
มีหน่วยงานที่คอยพิทักษ์ดาวเคราะห์คอยพิทักษ์โลกไว้อยู่ป้องกันไม่ให้เราตายหมู่เหมือนไดโนเสาร์
หนทางรอด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เซอร์ไอแซคทำมันคือยิ่งใหญ่มากถ้าผมใช้คำง่ายๆคือแม่งโคตรจะมีน้ำหนักเลยเรื่องนี้ในยุคหนึ่งนิวตันเหมือนกับพระเจ้าองค์ที่สองนะครับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับภารกิจพิชิตวันสิ้นโลกใน สองศูนย์หกศูนย์ Mothership Talk Stage ก่อนวันสิ้นโลก สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ทาง The Concert
โลกมันจะ อยู่ไม่ได้แล้วโลกมันจะแตกแล้วเราเลยต้องมาทำอะไรอย่างนี้